โอ้โหนี่
ตัวนี้ค่อนข้างใหญ่ อันนี้กระถางเมตรสามสิบ
ปู่ตะโกพญาตะโก
ครับ
ใหญ่มากนะครับต้นนี้
ครับ
<laughs>
<laughs> การไล่ลำดับอะครับ มันไม่ใช่ว่าตัดปุ๊บแล้วดึงยอดขึ้นไปยอดเดียวแล้วจบไม่ม้วนจบงั้นไม่ใช่ การไล่มาต้องเป็นการทดทดเป็นระดับขั้นขั้นขั้น
ข้างบนนี้ก็คือการทดเหรอครับ
ใช่ครับทดทดต่างชาติยังยังมาซื้อตะโกไทยเลย
อ๋อ อ่าใช่ครับ
ครับ แล้วแล้วเราคนไทยเนี่ย เราจะไม่ซื้อตะโกไทยได้ไง <laughs> ครับ
มัน อืมมันมาอะไรสวยขนาดนี้นะ ดูสิ
คือคือเราเห็นต้นไหนสวยแล้วก็ตามตามไปเลยเงี้ย
อันนี้คือจบแล้ว
อันนี้เก้าสิบเก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ละ
ยังเก้าสิบครับนี่
<laughs> ครับ
สวยครับสมบูรณ์แบบมากครับ มาดู
ครับ
มาดูแพมหน้าต้นนี้
อันนี้ก็ยังไม่จบนะ อันนี้ก็ยังต้องทำรายละเอียดอีกพอสมควร
ส
หินสวย แล้วก็รากดี แล้วก็ข้างบนเนี่ยเดี๋ยวเรามาสร้างได้ครับ ไม่ต้องห่วง
โอ้โหหลายปีแล้ว
ตอนนี้น่าจะประมาณแปดปีเก้าปีมั้งฮะ ประมาณนะที่ที่ที่ถามคนสร้างมานะ
อืม
ประมาณนี้ครับ
โปร่งโล่งสบายนะครับพี่ที่นี่
ครับครับสไตล์ผมไม่จะไม่ใช่ไม้พุ่ม
ไม่ทุ่มไม่ทึบ
มันมันครับไม่ทึบไม่ทึบ
โอ้โหนี่
ตัวนี้ค่อนข้างใหญ่ อันนี้กระถางเมตรสามสิบ
ปู่ตะโกพญาตะโก
ครับ
ใหญ่มากนะครับต้นนี้
ครับ
<laughs>
เออ
เขาสร้างกันยังไงครับพี่ที่นี่ทำไม
เขาสร้างกันมานานแล้วผมคือผมผมเกิดทันหรือเปล่าตอนสร้างกัน <laughs> คือคือตอนนี้บอกตรงๆว่ามันอยู่กับเจ้าของเดิมอะแล้วเขาโทรมแล้วคราวนี้กิ่งพวกนี้จะตายกันหมดเลย
ขนาดนี้ คือกิ่งพวกนี้ก็สร้างกันเองเลย
มันมาสร้างใหม่หลายกิ่งเลย
ครับ
ครับแต่ว่าได้เราได้โครงสร้างเดิม
ฐาน
โครงสร้างฐานน่าเป็นมันน่าจะเป็นต้นที่ผมเห็นว่าสวยสุดเท่าที่เคยเห็นมานะผมอาจจะเห็นไม้น้อยไปนะ
ทำไม ครับ
ว่าต้นนี้มันฐานมันเนี่ยน่าน่าจะสวยครับ
นี่
น่าจะสวยสุดละครับ
เห็นแล้วก็ชอบเลย
ครับ
ถูกใจเลย
ครับ แล้ว
โอ้โหมัน
แล้วคนได้ใหญ่
เออแต่ฐานมันบานออกอย่างเงี้ยเหมือนเหมือนจัดรากเลยอ่ะ
ใช่ใช่ใช่ ครับ คงคงไม่ได้จัดรากเป็นธรรมชาติที่เขาขุดกันมาครับ
ครับ
อืม
อืม
แล้วก็โคนใหญ่ครับปลายเหลือเล็กนิดเดียว
เออ
แล้วแล้วการไล่ลำดับอะครับ มันไม่ใช่ว่า ตัดปุ๊บแล้วดึงยอดขึ้นไปยอดเดียวแล้วจบไม่ม้วนจบงั้นไม่ใช่ การไล่มาต้องเป็นการทดทดเป็นระดับขั้นขั้นขั้น
ข้างบนนี้ก็คือการทดเหรอครับ
ใช่ครับทดทดครับหลายหลายขั้นเลยครับหลายขั้นเลยกว่าจะได้
อ๋อ
ผมว่าการสร้างต้องสิบปีขึ้นนะครับ
โอ้ สิบปีขึ้น
ครับต้อง การเฉพาะการสร้างนะ
เฉพาะสร้างนะอายุสร้าง
อายุสร้างครับครับ
โอ้โห
อืม
มีแต่ของแบบ
อ่า
เด็ดๆทั้งนั้นเลยพี่ที่นี่
ครับ <laughs> เออ
สุดๆอะ
ก็พยายามเลือกเลือก
หรือชอบ
ไอ้ที่เราชอบอะครับ ที่เราชอบอะครับ
ชอบตะโกส่วนตัวเหรอครับหรือว่ายังไง
คือคือตะโกเนี่ยมันเป็นเป็นไม้อมตะของไทยอยู่แล้ว
ครับ
ครับเป็นไม้อมตะของไทยอยู่แล้ว
อืม
มัน ต่างชาติยังยังมาซื้อตะโกไทยเลย
อ่าใช่ครับ
ครับ แล้วแล้วเราคนไทยเนี่ย เราจะไม่ซื้อตะโกไทยได้ไง <laughs> ครับ
มัน อืมมัน
อืม
มันต้องสร้างสวยๆไว้โชว์เขาอะเนาะ
ใช่ครับอืม พวกพวกนี้ก็ไม่ไม่ได้ ไม่ได้คุยเรื่องว่าอะไร เพราะว่าต่างชาติจะถามเยอะมาก
ครับ
ต่างชาติพวกมาเลพวกนี้จะถามมาเยอะอืมครับเขาชอบตะโก
อืมอืมอืมเขาชอบตะโกเนาะ
แล้วต่างชาติเองครับอย่างสวนจะประดิษฐ์นะครับเขาเขาซื้อซื้อไปเป็นพันต้นแล้วมั้งฮะ
ครับ เป็นเออเยอะมาก
ครับ ครับไม่ค่อยได้เปิดเผยผมก็แค่ลงในกลุ่มเล็กๆอะไรครับลง
นี่ เออ พี่ทินนี่ก็จะไม่ค่อยโพสเท่าไหร่เนาะ
ครับ ไม่ค่อยได้โพสต์อะไรเท่าไหร่ครับ
เพราะว่าไม่ได้ขาย
ไม่ได้ขายครับอันนี้เก็บเก็บไว้ดูเล่น
เก็บไว้ดูส่วนตัวเป็นความชอบ
ครับ แต่ก็สนุกกับการสร้างกันอยู่ครับอย่างเงี้ยเออ
อืมเดี๋ยว
นั้นตอนตอนมาใหม่ๆเนี่ยมาอยู่กับผมได้หลายเดือนเหมือนกันนะตอนเนี้ยแต่ว่าตอนนั้นนี้ลุงจ้ำเป็นคนสร้างดูแลให้
ครับ
ผมเอามาตัดคัดกิ่งอีกเยอะเหมือนกัน
โอ้โห
<laughs> คือคือเอาเป็นสไตล์เราอะนะเออครับ
ครับ อืม ของครูบ้างของเราบ้างอะเนาะ
นั่นแหละ ครับ เนี่ยอันนี้น่าจะเป็นกิ่งเดิมจากธรรมชาติของกิ่งเนี่ยดูแล้วครับเพราะว่าถ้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 าเราสร้างเนี่ยถ้าเองอย่างน้อยของต้องขึ้นสี่สิบห้าใช่
นี่กันไป กิ่งเดิม อืม อ๋อมันน่าจะต้องขึ้นแล้วเนาะ
กิ่งเดิมมันพอดูได้ก็เลยคงไม่ไม่เอาไว้ครับอืม
เอาไว้อ่า นี่ครับนี่ก็จะ
เอาไว้ดูรากฐานเอาไว้ดูโครงสร้างอะไรพวกนี้ครับครับครับ
สวยจริงนะต้องมาดูต้นจริง
ครับอืม
<laughs> จะรู้ นี่ครับมาดูต้นนี้เป็นบุญตามาก <laughs> โอ้โหหมากอะไรสวยขนาดนี้นะดูสิ
เอ อ คือคือเราเห็นต้นไหนสวยแล้วก็ตามตามไปอะไรเงี้ยครับ
ไอหินนี่ก็อลังการมากครับพี่พี่นี่
ครับครับ เพราะเพราะกำนันโกบอกว่าคนนี้ซื้อมาขอซื้อมาสิบกว่าปีแล้วก็บอกว่าคนนี้ซื้อมาสามพัน <laughs> ก็หินนะเออ
ก้อนนี้นะ โอ้โหดูหมาก
อืมไปไป เอามาจากสวนพ่อกำนันโก
โอ้เขาไม่ได้ใช้หลายเส้นนะ
ไม่ไม่ไม่กี่เส้นครับเดี๋ยว สร้างสร้างจริงๆจะน้อยกว่านี้อีกครับอืมครับจริงๆครับ
อืม โอ้สวยแล้ว
รากรากไม่จำเป็นต้องเยอะแต่ว่าให้รากรากมันดูสละสลวยแล้วก็มันมีมิติ
ครับ ไม่ลกตาเนาะ
ครับครับแล้วก็
โอ้สวยนะ
ส่วนใหญ่ก็คือจะต้องมีแยกออกมามันจะดูสวยกว่า
อืม
รากเส้นเดียวมาตรงๆไม่ไม่ได้ทอดครับอันนี้อาจจะอาจจะมาทีเดียวแล้วแยกเป็นเขาเขาแตกมาแล้วเราก็เลยเลี้ยงให้ใหญ่ครับอืมครับ
อันนี้ก็เกิดจากการทดเหรอครับ อ๋อ อันนี้คือจบแล้ว
อันนี้เก้าสิบเก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์แล้ว
ยังเก้าสิบเหรอครับนี่
<laughs> ครับเพราะว่าผมต้องเลี้ยงรายละเอียดอีกนิดนึง
อ๋อแล้วนี่ปลายกิ่งนี่นะครับ
แต่แต่หมากหมากมันไม่ไม่ยากหมาก แต่ว่าหมากข้อเสียของเขาคือข้อเขาจะยืดนิดนึงแต่ถ้าเราเล่นไม้ใหญ่ไม่มีปัญหาหมากนะ
อ๋อ
ครับพอยืดมัน
โอ้โหนี่ใคร
ครับ
เล่นบอนไซไม่เป็นมาดูตรงนี้คือรู้หมดเลยนะกิ่งอยู่ตรงไหนเนาะ
<laughs> ครับ
เนี่ยกิ่งชัดเจนมาก
อืมครับ แล้วถ้าดูด้านข้างอ่ะไม้ต้นนี้ผมว่าเขาคนคนสร้างมือแรกอ่ะไม่ใช่ผมนะเขาเขาสร้างได้ค่อนข้างดีมาก
ครับ
เกี่ยวบางหลังแล้วดันขึ้นมาข้างหน้าแล้วดูข้างหน้ามันจะมีมิติ
เออ ใช่ใช่ครับมันลึกมากเลยนะ
อ่าดูครับมันมันดูมีความลึกเลย แล้ว
นี่ครับ
ครับ
ดูอันนี้คือเอ็นเอ็นมาข้างหลังนี่
ครับ ใช่ใช่ครับแล้วก็พยายามเอ็มข้างหน้าแล้ว
เอ็นมาทางนี้ แล้วก็ดึงกลับมาสวยจริงนะครับหมากต้นนี้
ครับ ครับ แล้วก็ระยะพุ่มก็เป็นระยะ หินฝั่งนี้กับระยะเนี้ยประมาณนี้ฮะที่ที่ผมกล่าวไว้นะ
อ๋อ
แล้วก็ช่องนี้ยังมองให้เห็นจะเอาแค่นี้แค่นี้พอครับ
ครับ อันนี้กิ่งสองนี้เขาหลบหินกันอย่างนี้ใช่ไหมครับ
ใช่ใช่ใช่ที่แรกที่แรกมาตรงเนี้ย มาตรงเนี้ยแล้วสร้างขึ้นมาปุ๊บแล้วมันชนหิน
อืม
ผมก็เลยบอกลุงลุงจ้ำมาดึง ลุงจ้ำมาปุ๊บบอกเดี๋ยวลุงไปเลี้ยงให้ลุงไปเลี้ยงให้ลุงจ้ำก็เลยยกไปเลยแล้วก็ก็ไปสร้างอย่างนี้เพื่อจะหลบหิน
โอ้โห ก็
มันก็เลยมองเห็นไม่ไม่ไม่ชนกิ่ง
ตายแกนะครับก็ดึงสี่สิบห้าแล้วก็
ครับครับ
ลงสี่สิบห้าโอ้โห
ครับ ครับ
สวยครับสมบูรณ์แบบมากให้คนรู้บ้างเนี่ยหมากสวยๆมัน
ครับ ครับ มันก็ต้นก็ค่อนข้างใหญ่นิดนึงครับ
หมากมันสร้างได้สวยขนาดนี้เลย
ครับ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 อันนี้หมากใบโพนะหมากใบเดี่ยวเลยนะไม่ใช่หมากธรรมดานะครับ
ใบเดียว อ๋อ
เออหมากใบโพนะเป็นใบเดี่ยวเดี๋ยวจะมีต้นต้นให้ดูอยู่
ครับ ครับ
ครับ
นี่ก็จะเป็นโซนจบๆสวยๆครับมาดู
ครับ ครับ
มาดูแพมหน้าต้นนี้
ครับ
ต้นนี้ก็
เออ
ผมก็อยากเห็นต้นจริงมาก
<laughs>
ที่ทีนี้ถ่ายลงไปก็คือ หลายต้นมันอลังการจริงๆเราก็อยากเห็นกับตาเนี่ยครับ
เออครับ ครับครับ
เราได้เห็นแล้วเนี่ยคือมัน
อันนี้ก็ยังไม่จบนะ อันนี้ก็ยังต้องทำรายละเอียดอีกพอสมควร
ส สไตล์มันคล้ายๆหมากเมื่อกี้เลยครับพี่
ครับ คล้ายๆคล้ายๆกันคล้ายๆกันครับพิมพ์เลย
เนี่ย เอวอ่อนทุกต้นเลยนะ
ครับครับใช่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 
โอ้ยสวยจริงๆแพมหน้า
ครับ แต่แต่อันดับแรกเลยเลือกเลือกหินก่อนเลย
หิน
หินสวยแล้วก็รากดี แล้วก็ข้างบนเนี่ยเดี๋ยวเรามาสร้างได้ครับ ไม่ต้องห่วง
โอ้โหรากก็แนบดีเหลือเกิน
ครับ ครับ ค่อนข้าง
โอ้ต้นนี้ก็อายุสร้างก็น่าจะหลายปีมั้ง
ตอนนี้น่าจะประมาณแปดปีเก้าปีมั้งฮะประมาณนะที่ที่ที่ถามคนสร้างมานะประมาณนะครับ
อ๋อ
ประมาณแปดปีเก้าปี
ครับ
มาอยู่กับผมปีกว่าแล้ว
อ
ตอนเนี้ยืตอนเนี้ย
ม ก็
อืม
กิ่งนี้ไม่ โปร่งโล่งสบายนะครับพี่ที่นี่
ครับครับสไตล์ผมไม่จะไม่ใช่ไม้พุ่ม
ไม่ทุ่มไม่ทึบ
มันมันครับไม่ทึบไม่ทึบ อันเนี้ยอันเนี้ยเดี๋ยวเดี๋ยวต้องสร้างต่ออีกอันเนี้ยเดี๋ยวจะจัดให้เป็นพุ่มแบบมาต่างประเทศนะครับ
ดู อืม
เป็นพุ่มเป็น
เป็นเมฆอะนะเป็นเมฆ
เป็นปุยเมฆนะครับใช่ใช่ใช่อันนี้มันยังไม่จบไงฮะก็เลยยังมันยังยังสร้างแค่ตัด
อู้สวยมาก
อันนี้แค่ตัดคุมไว้เฉยๆครับ
โอ้แต่ สวยมากนะอันนี้ก็
ครับ
พอจะสู้ต่างชาติได้นะ
<laughs> เมืองไทยน่าจะทำไม้ไม้ก่อหินได้ค่อนข้างดีครับ
ต่างชาติเห็นก็ต้อง
เทียบกับต่างชาติผมว่าน่าจะเก่งกว่าด้วยซ้ำ
อ๋อ น่าจะเก่งกว่าด้วยเนาะ
ครับครับครับ
สวยจริงๆแผ่นหน้าต้นนี้
อืม ครับ ครับ
อลังการ
ครับ อืม
ดูรากฝั่งนี้ครับอันนี้หลังข้างหลัง
อันนี้ด้านหลัง ด้านหลังด้านหลัง
โอ้ดูราก
ครับครับ
ข้างหลังก็ต้องทำเหมือนกันนะไม่ใช่แบบ
ครับ สวยสวยมันต้องสวยสองหน้าครับ
สวยแต่ข้างหน้า
สวยสองหน้า
อันนี้มันฝังลงไปอย่างนี้เลยครับพี่ทีนี่
ครับครับ แต่แต่เนี้ย ต่อไปอ่ะ ดูรากเขาแน่เนี่ยต่อไปไอหินอาจจะแตกได้อะ <laughs> ครับอาจจะนะ
อ๋อ โอ้โห
อืม
สวย
การการทำไม้ก่อหินก็อย่าอย่าไป อย่านี่นะฮะหินแตกไปแล้วอันเนี้ยเห็นไหมหินแตกไปแล้วเออเออ
หินแตกโอ้โหโดน ดูหินบีบรากบีบจนแตกเลย
เออครับครับไม้ไม้ชนะหินนะ
ตรงหิน หินก็ต้องสำคัญนะนี่เนาะ
ใช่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 ครับ อืม
โอ้โหเป็นระเบียบอันนี้ก็จะเป็นโซน ไม้โครงสร้างนะครับพี่ทินี่
ครับ อันมันไม้โครงสร้างอันพวกนี้ส่วนใหญ่สร้างเอง
สร้างเอง
สร้างเองครับ อืม
ดูเนี่ยมาดูแค่ต้น